สวัสดีครับ สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มาอัปเดตสวนทุเรียนครับ สองปีแปดเดือนครับมาอัปเดตสวนทุเรียนครับ นี่มาแรงคำคำ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ ทุเรียนสองปีแปดเดือน ตอนนี้ก็เริ่ม ออกตาดอกเป็นบางต้นเลยละครับ แต่ว่าออกบ้านหลาย กะสิทดลอง ทดลองเบิ่งว่าครับว่า มันสิจับบอ มันสิติดลูกบอครับ นี่ครับ ตกตกมาปีนี้ก็เป็นสองปี แปดเดือนแล้วครับเดือนนี้ครับพฤษภาครบสองปีครับ ทุเรียนอยู่นี่ ถ้าเบิ่งแมลงหดสวนครับคำคำ พาพี่น้องมาเบิ่งสวน ทุเรียน ครับกล้วย ตอนนี้กล้วยก็เริ่มห้างแล้วครับ เริ่ม ทยอยเอาออกแล้วครับ ช่วงนี้ บอกพี่น้องว่ากล้วยนอกกล้วย ข้าววนิช บอมีครับไงบ่ท่านครับ บอช่วงนี้ขาด มันบ่หลายครับไงบ่ท่านครับกล้วยหอมข้าววนิช เพราะว่า ทุเรียนเริ่มใหญ่กล้วยก็เริ่ม เริ่มมาออกแน่แล้วครับ ต้นนี้ก็สิ น่าสิจับตาดอกอยู่ครับกำลัง กำลังเป็นเอิ้นหยังตีนหนูครับกำลังตีนหนู ครับ ครับ สองปีแปดเดือนครับวันนี้คือกันครับ สิปีนี้สิทดลองอยู่ประมาณ สี่ห้าต้นครับ วันนี้หอมหอมปทุมแล้วครับ พาพี่น้องว่าเงินบุแรง ครับ นี่ครับตัวนี้ก็กล้วยหอม ทองครับหอมปทุม หดสวนยำแรง กำลังหดสวนอยู่ครับ ตัวนี้หด เจ้าหน้าก็ปิดแล้วครับ สี่โมงแล้ว นี่ตัวนี้หอมคาวานิชครับหอมคาเวดิส เดี๋ยวพาไปเบิ่งโตมัน เริ่มออกดอกครับ มันหลายแล้วครับแต่ว่ามันทุเรียนยังหน่อยอยู่ ทุเรียนมันใหญ่ครับเริ่มออกดอกแล้วครับ เริ่มตาดอกแล้วครับในต้นนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ ดักแมลงวันทองครับเต็มเลยครับ นี่ครับดักแมลงวันทองครับ นี่ครับ ดัก ดักแมลงวันทอง ดักไว้กันแมลงครับกันดัก ตัวนี้มันยังบ่ได้บ่เหม็นครับ ผักใส่ขวดน้ำเขาบ่ถึงอาทิตย์ได้ครับนี่ เต็มเลยครับบักหลายเลยครับ ลอยอยู่เต็ม นี่ครับต้นมัน ออกตาดอกนี่ครับมันออกแล้ว นี่ครับ ออกดอกแล้วครับนี่ครับ ออกหลายออกต้นนี่ออกหลายกิ่งอยู่ครับ นี่ครับกำลังออก กำลังออก นวลหน่อยๆกำลังออกก็มีครับ น้ำกิ่งไต่กิ่งครับ เริ่มออกตาดอก ครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้ถือว่า ดอก มีเนี่ยคู่กิ่งอยู่ครับคู่งาเลยครับนี่นี่ กำลังเริ่มออกเลยครับ สองปี เจ็ดเดือนต่อแปดเดือนครับ เริ่มออกครับ อัปเดตเนี่ยมาแรงคำๆครับไอ้เบิ้ง นี่ตัวนี้คาวานิดครับ ครับ อยู่นี่เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับปลูกหลายอย่างครับ บ่ได้ปลูกอย่างเดียว ทุเรียนอาจสิกิ่งอาจสิบ่สมบูรณ์คือเพิ่นปานใดครับ กิ่งบ่ใหญ่ ว่าอยู่นี่มันเป็นเกษตรผสมผสาน มีกล้วยมีหยังนี่ คือเราระยะห่างของทุเรียนนั่นนี่ ห้าเมตรหกเมตรครับ ที่ครับ ถือที่บ่หลาย ครับคือทุเรียนใหญ่ กล้วยก็ยังมีอยู่ครับเนี่ยครับ กล้วยเนี่ย คือเฮ็ดกระสบเกษตรผสมผสานมันจะ ดีอย่างหนึ่งครับ แมลง เขาทุเรียนกะ หน่อยครับ แมลงบ่หลายครับ เพราะว่าคือนี่ก็คือเป็นฝรั่ง สีดาครับ แต่แมลงก็บ่ค่อยมีครับ คือเกษตรผสมผสานแมลง สิได้เปรียบหมู่ก็คือคือ พืชเชิงเดียวครับพืชเชิงเดียวนี่ ถ้าแมลงเข้านี่ สองสามมือเลยครับเต็มเลยครับนี่ตัวนี้ บักเงาะครับนี่บักเงาะ มีอยู่นี่นี่ต้นสามต้นนี่เป็นหน่วยครับเป็นหน่วยสองปีแล้วครับต้นนี้ นาที่รอบนี้นาที่เริ่มออกดอกครับนี่ต้นนี้ติดปลายยางเลยครับบักเงาะ เงาะ ต้นนี้ ปลูกไว้ต้องว่าขายแล้วครับได้กินกับพ่อแล้วครับ เกษตรผสมผสานนี่ เงาะอยู่นี่มี หาต้น มังคุดอีกหา ทุเรียนอีกสี่สิบครับ บนพื้นที่หนึ่งไร่สองงาน นี่ครับ ทุเรียนกับปลูกแซมไปครับบักม่วง ตัวนี้เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ดูแลแมลงก็ง่ายครับเพราะว่ามันบ่คือพืชเชิงเดียว พืชเชิงเดียวถ้าแมลงเข้านี่ อาทิตย์เดียวครับบ่ยังหอนยอดทุเรียนก็ได้เพิ่นว่าที่นี่ก็ มีอยู่ครับบ่หลายครับแมลง ถามว่าบ่มีเลยก็บ่แม่นครับมันก็ มีตัวหล่อแมลงวันทองก็มีครับเฮ็ดเฮ็ดหอยไว้นำต้นทุเรียนก็ได้ ดักไว้ แมลงวันทอง นี่ครับตัวนี้ก็ สองปีเจ็ดแปดเดือนกันครับนี่ครับตัวนี้ก็เริ่มเริ่มเลยล่ะ เริ่มออกตาดอกเนี่ยแหละครับแต่ว่าบอนเนี่ยเห็นแต่มันน้อยแห้งพิจิอยู่ นะครับถ่ายเบิ่ง นี่ตัวนี้ก็ปลูกไม้ครับเนี่ย ตัวนี้กำลังเจ็ดแปดเดือนครับนี่นี่ เรียนเจ็ดแปดเดือนนี่ เริ่มใส่ เคมีอะไรเลยครับนี่เริ่มใส่สูตรเสมอเลยครับใส่สลับอินทรีย์ครับนี่ นี่ห่างได้เดินแล้วครับนี่ใบ เดินเริ่มใส่ได้แล้วครับตัวนี้ใส่ใส่สองสามรอบแล้วครับ ใส่บ่ต้องใส่หลายใส่ ดูๆครับ เคมีครับใส่หน่อยๆ กินดูๆครับ ครับ เกษตรผสมผสาน ปลูกทุกอย่างครับ กล้วยก็ นี่ ถ้ารุ่นนี้ หมากเป็นผลเป็นแก่ก็สิเริ่มมาออกแล้วครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เพราะว่ามันเริ่มทุเรียนเริ่ม งำทุเรียนนะครับเริ่ม อันนั้นนะครับมังคุด เป็นรอบนี้ก็เริ่มมาออกแล้วครับทุ อัน กล้วยครับ เพราะว่าทุเรียนใหญ่แล้ว <coughs> ครับ ใหญ่เลี้ยว กิ่งบ่ได้ กล้วยก็เริ่ม ทยอยออกครับตัวใดเป็นหมากแล้วก็แก่แล้วก็เริ่มตัดออกครับ ว่าช่วงนี้นอกล้วย ข้าวนิดบ่มีครับ ผู้สีมากอะ อยากให้โทรมาถามก่อนครับ เตรียมมายานบ่ได้ครับบอกว่ามันใหญ่บ่ทันมันมีบ่หลาย ครับ ใหญ่บ่ทัน ครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ดี อย่างครับ นี่คือมังคุดนี่บ่มีแมลงครับ คืออยู่นี่ว่ามันบ่มีแมลง เลยครับแต่ว่าเพิ่นนี่มัก มักน้ำ มักซุ่ม บ่มักแดด แดดแห้งๆนี่ บ่มีหมู่งำเพิ่นนี่เพิ่นสิใบใหม่ครับนี่เพิ่นมักอยู่กลางหมู่อยู่ห่ม เพิ่นสิคอย แซงเองหรอกครับนี่ แต่ว่าน้ำนั่น มักแห้งครับหดเปลี่ยนมือเลยนี่ หดเปลี่ยนมือเลยครับนี่ใบใหญ่แห้งครับนี่นี่ครับเบิ่งใบมังคุด แมลงบ่มีเลยครับนี่ มังคุดตัวนี้ สองปีกว่าครับมังคุดตัวนี้ ปลูกรุ่นทุเรียนอยู่ประมาณสองสามเดือนอยู่ครับต้นทุเรียน นี่ครับ อยู่นี่ปลูกหลายอย่างครับเป็นเกษตรผสมผสาน กล้วย มะม่วงแอปเปิลตัวนี้ยังปลูกเสียมอยู่ครับ มะม่วงแอปเปิล ทู อาร์ ทู เปิดครับพามาเบิ่งยังมาแรงครับ อัปเดตสวน ตัวนี้พริกไทยครับนี่ พริกไทย ปลูกไว้อยู่ในสวนนี่แหละครับว่าต้องตัวนี้ไม่ได้ปลูกหลายแล้วครับปลูก ซื้อมาสามถุง ปลูกเสร็จ อ้อมเสาไว้ต้นเดียวเลยครับ ไทย นี่ครับตัวนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ครับ เริ่มออกดอกแต่ว่าบ่หลายแล้วครับ เป็น นี่ครับดอกทุเรียน ออกดอกแน่ละ เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มมีนะ เพราะว่าปีเดียวกับทดลอง ติดหน่อยติดหลายกะจังว่ากันครับเป็นการศึกษาไปนำเพราะว่าทุเรียนมัน ต้องเรียนไปนำครับ เรียนแม้กระทั่งเอาดอกเอาหน่วย เฮ็ดจังไหน จังสิบ่สลัดลูกทิ่มครับ การเฮ็ดให้สมบูรณ์ได้ น้ำระบบน้ำระบบหยังก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ คือทุเรียนตัวนี้นี่ ที่ออกตาดอกนี่ครับอดน้ำมันแล้วแต่ความซุ่มของพื้นที่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดโค่นเงา ทำความสะอาดโค่นเงากับอดน้ำครับ ตัวนี้อด น้ำอยู่ประมาณ สองสามอาทิตย์ครับนี่ สองสามอาทิตย์นี่ครับตัวนี้ แห้งเลยนะครับนี่ นี่ครับตัวนี้อดน้ำสองสามอาทิตย์ ครับ กำลังเริ่มออกดอก แน่แหละครับ กำลังเริ่มออก นี่ครับ อดไปสองสามอาทิตย์ ความซุ่ม ความซุ่มพื้นที่มันยังหลายมันกับ ต้องอดทนครับ เพราะว่าอดไป สองสามอาทิตย์นี้ครับ ใบทุเรียนอยู่นี่ อาหารเสริมทางใบกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์นี่ครับเบิ้งใบครับ เบิ้งใบ ใบสีเขียวเข้มครับ ครับเบิ้งยังมาเศร้านี่เหลี่ยมครับใบใหญ่ครับ ใบใหญ่ครับ ครับใบใหญ่ ครับตัวนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้อยาก กิ่งหลายแห้งครับนี่นี่ แต่งยังจากแต่งพิษพิษอยู่ครับ ผู้ผู้เพิ่นแต่งงามเพิ่นแต่งไว้กิ่งหน่อยๆครับงาหน่อยๆงาใหญ่ๆสมบูรณ์ครับนี่ยังอยากกิ่งหลายครับนี่ต้นนี้ เพราะว่าทุเรียนนี่ผู้ปลูกใหม่นี่อยากให้แต่ง กิ่งนี่อยากให้แต่งประมาณปีหนึ่งเลยครับแต่งตัดออกครับนี่ประมาณซ้ำต้นนี่ครับนี่ ซ้ำต้นนี่ปีกว่า นี่ครับต้นแต่งเลยครับ ตัดออกเลยครับ ถ้าแต่งไงล่ะมาแต่งไงล่ะ เสียดายมันก่อนครับนี่ประมาณนี้เติมแต่งเลยครับนี่เริ่มตัดนะครับ นี่ครับแต่งไปนำครับนี่ อยากให้แต่งซ้ำนี่ครับว่าอยากให้แต่งไง นี่ครับแต่ง จงกิ่งไว้บ่หลายนี่เพื่อนกัน แต่งไปครับตัดเอาเลยครับ ว่าอยากให้กิ่งหลายครับ กิ่งหลายมาตัดตอนใหญ่เสียดายครับ นี่ครับต้นนี้ก็ยังตัดออกครับเมื่อเช้านี่ครับ กิ่งใหญ่แห้งเลยครับนี่ตัดออก ก็ตัดบ่ได้ครับกิ่งสอนเห็นบ่ครับ นี่ครับ กิ่งมาหน่อยนะครับ ท่อเก็บท่อ ขวด เต็มร้อยนะครับนี่ ต้องตัดออกครับเป็นกิ่งสอน นี่ครับสองกิ่งนี่ครับ นี่นี่ตอนแกงตอนกิ่งไงครับนี่นี่ครับถามว่าเสียดายบ่ เสียดายครับอยากให้แต่งตอนหน่อยครับประมาณ ปีหนึ่งครับเจ็ดแปดเดือนถ้ามัน แปดเก้าเดือนถ้ามีกิ่งหน่อยๆเริ่มตัดเลยครับ แต่งออกกิ่งไหนมัน หน่อยๆเลี้ยวๆตัดเลยครับ มาแต่งตอนใหญ่เสียดายครับ อยู่นี่มาแต่งตอนใหญ่หลายต้นอยู่ครับ บ่มีเวลานำครับ ให้ให้ดีแต่งตอนหน่อยๆครับตัวนี้ตัวนี้ดัดงาหรอครับนี่นี่ปลูกนี่ดัดงา ดัดบ่ให้มัน ซี่ขึ้นครับให้มันนอนนอนดับลาบไปครับเป็นคือทองสร้างเออ กิ่งท้องช้าง ถ้าเฮ็ดกิ่งท้องช้างได้นี่ หน่วยดกครับ กิ่งใหญ่หน่วยดกครับ เขาบ่ให้มีกิ่งแซงครับ มีกิ่งแซงบอด จากดีปันไดครับกิ่งเสี่ยงต้องมัดดึงลงครับ นี่ครับ นี่ครับมะนาวแป้นดกพิเศษครับ ช่วงนี้ก็มีกิ่งพันธุ์อยู่ครับแต่ว่าบ่หลายครับ กิ่งพันธุ์อยู่บ่หลาย ใช่พี่น้องอยู่ไกลเพราะมาปลูกพอได้อยู่ครับบ่หลาย เพราะว่าบ่ ค่อยมีเวลาเลยตอนนี้ครับ อยากสวนแน่อยากน้ำหลานแน่ครับ ซ้ำใบปีนาแทงสีบวิเวลาตอนครับ นี่ครับมะนาวนี่ตอนสาวครับนี่ นี่มะนาวตอนสาว ตัดกิ่งออกหมดเลยนี่ต้นนี้ตอนสาว เราต้องย่านมะนาวตายมันแตกยอดออกมา แตกยอดออกมา เป็นกิ่งแก่อยู่สองสามรอบมะนาวตอนสาว บานนี้รอบที่สี่มา เป็นดอกเป็นดอกนะคือเป็นหน่วยแบบนี้ครับนี่ครับตัวนี้ก็ตอนสาวไปแล้วนี่ครับกิ่งไม้นี่ครับ หน่วยก็สมบูรณ์ครับใบได้ใบไม้หน่วยสมบูรณ์ครับนี่ คือวิธีตอนสาวมะนาวครับ ครับ แต่ทุเรียนนี่ <coughs> ไปครับแต่ทุเรียนนี่ อยากให้แต่งกิ่งตอนหน่อยๆครับนี่ต้นนี้กันครับนี่ นี่ครับ ตอนมาแต่งตอนกิ่งไงครับนี่ กิ่งซ้อน กิ่งซ้อนกันครับนี่นี่ตัดออกครับ ไม่อยากให้กิ่งซ้อนเลยครับ แต่งได้แต่น้อยๆนี่แต่งเลยครับ เสียดายเนี่ยมันใหญ่มากมาตัดที่หลังครับเสียดายแห้งครับ นี่ครับต้นนี้ก็ตัดเตือนนะครับให้กิ่งมัน ห่างๆครับ นี่แต่งเบิดไหมครับตัดกิ่งใหญ่เบิดครับ <coughs> ขออภัยครับโอ้ยเป็นหวัด นี่ครับตัวนี้ก็แต่งกิ่งใหญ่กันครับนี่กิ่งใหญ่แห้งเลยครับนี่ นี่ครับกิ่งซ้อนก็ตัดออกพี่ครับ เอามาเสียดายสิเสียดายน้ำกลนครับ เสียดายตอนมันใหญ่แล้ว ครับ ตอนมันใหญ่แล้วว่า ว่าจะตัดมันได้ก็ได้ตัดครับจำเป็นต้องตัดออกกิ่งมันซ้อน กิ่งมันซ้อนกัน กิ่งให้ ได้สมบูรณ์อีดีต้องกิ่ง ห่างๆครับกิ่งทุเรียนครับ เทคนิคการแต่งกิ่งทุเรียนอยากให้กิ่ง แต่งตอนหน่อยๆเลยแหละครับ ดีที่สุดครับ ก็อยากให้แต่งตอนใหญ่ครับ ครับ มาอัปเดตสวนให้เบิ่งยามมื้อแลงครับ กล้วย กล้วยทุเรียน เฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ ทุเรียนก็เริ่มออกดอกแน่นะครับ กล้วยกล้วยก็เริ่ม บางแน่แหละครับ เพราะว่าเริ่มออกครับ ทุเรียนเริ่มใหญ่แล้วนี่กล้วยเริ่มออกนี่ต้นนี้ ถ้าแก่แล้วก็รอบนี้ก็ เอาออกครับ นอกับบ่บ่บ่จงไว้หลายครับ เพราะว่าสิเริ่มออกครับ นะครับเริ่มออกเบิดแล้วครับ ปีหน้านี่น่าสิบ่มีนะครับมีก็สิมีหน่อยแห้งครับ กล้วยหอมทองขาวานิช ทุเรียนใหญ่ ครับนี่ กิ่งต้องให้จาก ผมมากิ่งแบบนี้ครับนี่ กิ่งท้องช้าง นี่ครับ ตัวนี้ แนวดักแมลงแมลงวันทองครับ ใส่น้ำแล้วก็ห้อยไว้นี่ครับ ลงไปเองนะครับลงไปก็จมน้ำตายครับ แมลงวันทอง ว่ายน้ำบ่เป็นครับ ลงไปกินน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ตายกองกันเอเลียอยู่ครับในน้ำครับ แมลงวันทอง นี่ครับ นี่ครับต้นตีนหนูนี่ เออ นี่ครับ กำลังออกดอกครับ สอ ตีนหนูครับนี่ต้น เริ่มออกดอกนะครับตัวนี้ก็ดอก ใหญ่แหละครับมันออกบ่พร้อมกันดอก บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดปีนี้คือทดลองครับทดลอง เริ่มออกดอกทดลองครับ บ่ฮู้ว่าตัวใดสิร่วงบ่ร่วงยังบ่รู้ครับต้องเรียนไปอีกครับ ทุเรียนต้องเรียนไปอีก เรียนไปจนกว่า สิได้กินหน่วยครับ อืม ครับทุเรียนเรียนไปเรื่อยๆครับ เรียนไปจนกว่า สิเห็นหน่วย แต่ว่าปีนี้ เห็นตาดอกเห็น ดอกออกมากะถือว่าเป็นแนวโน้มทางที่ดีอยู่ครับเพราะว่า กะเฮ็ดไปนำศึกษาไปนำนะครับทุเรียน ออกดอกก็ถือว่า ถือว่า เรียนไปอีกวิชาหนึ่งครับเริ่มออกดอกแล้วครับ เรียนบ่จบ ถ้ามันเรียนหนังสือกับ ถ้ามันเรียนหนังสือกับปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งครับ บ่ฮอดปีสี่แล้วครับ ถ้าปีสี่นี่ต้อง ได้ ปีถ้าเรียนปีสี่นี่ ต้องได้ขายหน่วยครับถือว่าเรียนปีสี่ นี่ทุเรียนนี่กำลัง เริ่มออกดอกนี่ถือว่าปีหนึ่งครับกำลังศึกษาไปเรื่อยๆครับ โอนได้กินได้ขายเหมือนกับปีสี่ครับบัด ทุเรียน ถูกทุเรียนนี่ พี่น้องอย่า อย่าใจร้อนครับถ้าปลูกทุเรียนนะปีแรกอย่าใจร้อนครับ ขอให้ปีแรกทุเรียนบ่ตายครับ ปีแรกให้ทุเรียนบ่ตาย มันสิขึ้นช้าแน่ก็สร้างมันครับเลี้ยงแน่กับบ่เป็นหยังครับว่าแต่มันบ่เป็นการถูก อาจจะเริ่มเติบโตอาจสิช้าแน่กับบ่หยังปีแรกครับ ขอให้ บ่ให้มันตายครับให้มันปีที่สองแปดเก้าเดือนไป ระบบหากเดินทุเรียนก็จังสิ ใหญ่เร็วครับ สี่ห้าเดือนนี่ ครับ ทุเรียนใหญ่บ่เร็วหรอกครับซ่าสี่ห้าเดือนนี่ช้าอยู่ครับตั้งเทีย สี่เดือนห้าเดือนนี่ถ้าทุเรียนต้นหน่อยนี่กำลังออกยอดอยู่ มันรอบหนึ่งสองรอบนี่ครับบ่ต้องใจร้อนครับ ใจเย็นครับทุเรียน ปลูกทุเรียนอย่าใจร้อนครับ ปีแรกนี่ ปีแรกนี่ถือว่าทุเรียนนี่ปลูกง่ายครับ ทุเรียนสิรู้เรื่องยากก็คือตอน เป็นดอกครับเป็นดอกเอาหมากเอาผลนี่ครับ อันปลูกปีแรกนี่ถือว่าง่ายครับ ดูแลง่ายทุเรียนหน่อย คืออยู่นี่ผมว่าปลูกนี่ปีแรกง่ายครับ เริ่มยากกันสิเริ่มยากกับตอน เอาดอกเอาผลนี่ครับให้น้ำ จังได ต้นนี้สิเริ่มยากแน่ครับ เฮ็ดจังได มีหมากผลแล้วสิบ่สลัดลูกถิ่ม นี่ครับปัญหาเนาะปัญหาทุเรียนครับ ให้น้ำจังไดเฮาก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ ให้หลายให้หน่อยก็ผิด ให้หลายก็ หลอกลวงครับปัญหาของทุเรียน ก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับก็สิมีลงมาให้เบิ่งลงในคลิปเบิ่งให้เรื่อยๆครับ ศึกษามากก็สิ แนวทางมากก็สิเอามาลงในคลิปให้เบิ่งครับตามติดติดตามเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เกี่ยวกับทุเรียนนี่แหละครับ ไปศึกษาเพิ่นมากก็สิมา มาศึกษาอยู่สวนนี่ต่อแล้วก็ ก็สิแชร์ประสบการณ์ให้ พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งครับการปลูกทุเรียนครับ ว่าอยู่นี่ก็ศึกษามาคือกันครับศึกษานำ ศึกษามันมีหลายช่องทางครับการศึกษาดูแลปลูกทุเรียน ปลูกสิว่าปลูกยากก็คือยากสิว่าปลูกง่ายก็คือง่าย ถ้าเข้าใจมันก็สิเริ่มง่ายแน่ครับ การปลูกทุเรียนนี่ก็ มันเป็นแนวที่ว่าท้าทายอีกแบบหนึ่งครับ เราก็ถามเขาเองว่าเพิ่นคือเฮ็ดได้เฮาเฮาคือสิเฮ็ดบ่ได้ ครับเฮาเพิ่นก็ เพิ่นก็ศึกษามาเฮาก็ ศึกษาไปครับศึกษาไปนำเฮ็ดไปนำครับ ผลสำเร็จก็คือสิอยู่บ่ไกลครับ การปลูกทุเรียนครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง ใจเย็นๆครับปลูกทุเรียน ปลูกไปนำ ระบบสำระบบสำคัญของทุเรียนก็คือระบบน้ำนี่ครับ ปัญหาหลักอาหารรองลงมากับพวก อาหารเสริมสารปรับปรุงดินกับพวกอินทรีย์เคมีนะครับสลับกันใส่ ใส่ถูกเวลา กะ ใส่ถูกเวลากับ สิสิใส่แต่เคมีเลยกับอะไรครับให้ดินดินก็สิเป็นกรดเป็นด่าง ดินแน่นครับต้องใส่อินทรีย์ อินทรีย์สลับมั่งครับอินทรีย์แน่ อินทรีย์นี่ขาดบ่ได้ครับแต่ว่าเคมีก็ขาดบ่ได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าใส่ให้สลับกันนะครับ เดือนนี้ใส่เคมี เดือนหน้าก็ใส่อินทรีย์ครับหรือใส่ ใส่น้ำกันเลยก็ได้ครับผสมสองส่วนหนึ่งสองหนึ่งก็ได้ ผสมกันใส่ก็ได้ครับ เดือนละเที่ยครับ แต่ว่าทางใบนี่ก็ให้ดีก็จักเดือนหนึ่งสามเที่ยครับ ทางใบครับพ่นทางใบ เดือนหนึ่งสามเที่ย บ่มีเวลากะจักสองเที่ยถ้ามีเวลากะอาทิตย์ละเที่ยครับแล้วแต่ อยู่ที่เขามีเวลาให้ ทุเรียน ถ้ามีเวลาให้ทุเรียนนี่ใหญ่โลดครับ การดูแลทุเรียนนี่ ถ้ามีเวลาให้ทั้งใบแน่นี่ใหญ่เร็วครับโตเร็วมาก ครับ ทางใบก็สำคัญครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ให้ตัวนี้กำลังให้ แปลงนี่สวนนี่กำลังให้หมู่บ้านครับทางใบ แต่ก่อนปีใหม่มากครับกำลังได้ให้บ่ทันมีเวลากำลังให้หมู่บ้านนี่ครับทางใบอาหารเสริมทางใบ อีกจัก สิบกว่ามื้อก็ให้เป็นอินทรีย์ครับบัดนะครับ นี่ครับ ให้แล้วก็รดน้ำครับ คลิปนี้ก็ ขอจบซ้ำนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่มีหยังก็สิมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ ดูแลทุเรียนให้ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผมก็บ่เก่งปานใดดอกครับก็ เรียนรู้ศึกษาเพิ่นมากันครับถามว่า มีหยังก็สิมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งครับการที่ปลูกทุเรียนครับ คลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเกษตรทฤษฎีใหม่สวัสดีครับ